อ่าเริ่มเลยค่ะ
บ่ายวันหนึ่ง ขณะที่ชาลีกำลังเล่นเกมคอมพิวเตอร์ทางอินเทอร์เน็ตอย่างสนุกสนาน เขาต้องสะดุ้งตกใจ เมื่ออยู่ๆมีเด็กก็มีเด็กชายลึกลับคนหนึ่งปรากฏในจอคอมพิวเตอร์ของเขา เด็กชายคนนั้นผิวคล้ำ ดวงตากลมโตเป็นประกายสดใส ไว้ผมแกละสองข้าง นุ่งผ้า
หยักรั้ง
หยัก หยักรั้ง
อืม
ไม่สวมเสื้อ หน้าตาเหมือนเด็กโบราณ
โบราณ
โบราณที่เคยเห็นในรูปภาพ เด็กชายลึกลึกลับขี่ม้าก้านกล้วยซึ่งเป็นของเล่นเหมือนที่เหมือนที่พ่อเคยทำให้ชาลีเมื่อตอนเด็กๆ สวัสดีจ้ะชาลี เรามาเป็นเพื่อนกันดีไหม เด็กชายในจอคอมพิวเตอร์กล่าวทักทาย ชาลีสะดุ้งอีกครั้ง
จ้องมอง
จ้องมองเด็กชายในจอตาไม่กระพริบ เธอเป็นใคร มาจากไหน ทำไมเธอทำไมถึงรู้จักชื่อฉัน
อืม
เด็กชายเอ่ยถามอย่างแปลกใจ เรียกฉันว่าผมแกะก็ได้ ฉันเป็นใครไม่สำคัญหรอก ฉันมาจากโลกในวันในวรรณคดีลำนะ
อ่ะวรรณคดี
วรรณคดี
อ่ะ
ตอนนี้เธอกำลังอยู่ในเว็บไซต์ของฉัน
ของฉัน
ชื่อโลก ของฉัน ชื่อโลก
ชื่อ อืม
วรรณคดี
ดอทคอม
ดอทคอม อย่างไรล่ะ เด็กชายลึกลับพูดฉะฉาน
อืมฉะฉาน
แล้วและยิ้มให้อย่างเป็นกันเอง
และ อืม
แม่บอกว่าอย่าคุยกับคนแปลกหน้า ชาลีไม่ไว้ใจ
ชาลียังไม่ไว้ใจ
ชาลียังไม่ไว้ใจ เราไม่รู้จักกันมาก่อน
อ่ะ
ฉันจะเชื่อใจเธอได้อย่างไร
อ่ะ
เด็กชายผมแกะหัวเราะ เธอช่างฉลาดหลักแหลม
ช่าง
ช่าง
เจรจา
เจรจาและทันคน
อ่ะ
ถึงจะเป็นคนแปลกหน้า แต่เราก็เป็นเพื่อนกันได้ไม่ใช่หรือ
อ่ะ
เธอต้องการอะไร ชาลียังระแวง
อ่ะ
ฉันไม่ว่างหรอก กำลังจะเล่นเกม
โอเคค่ะ ไปเล่นพละได้ค่ะ
ค่ะ